เอ้ยวันนี้โชคดีครับวันนี้ มีโลมาแข่งกัน นี่ด้วย โอ้นี่ครับเห็นโลมาไหมครับ โลมาแข่งกับเรือ โอ้ระยะเผาขนมาก ดูดูดู อ้าว อ้าว เป็นไงครับโอ้โห แจ่มเลยครับแจ่มเลยแข่งกับเรือครับแข่งกับเรือโอ้ยนู่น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  ตรงนั้นก็มีอ๋อโดด โดดครับโดดตรงไหนอีก แน่ โอ้โห หลายตัวเลยครับหลายตัวเลยอืด โดดอีกทีลูก โดดอีกที อ่าฮะ โอ้ นานๆเจอทีครับนานๆเจอทีโอ้โหมีพลิกแพงด้วย จื๋ย โดดอีกทีลูก นะครับโอ้โห ชัดๆกันเลย หลายตัวประมาณ ประมาณหกตัวครับประมาณหกตัว หกตัวครับ โอ้ โหเป็นสิบอ่ะมีหกตัวเป็นสิบ